ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกับดิฉันเทนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันกับ 10 อันดับเกมที่จะเข้าใน NintendoSwitch นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะทุกคน ไปดูกัน อันดับที่ 1 นะคะ The Gap เกมนี้นะคะจะมาใน NintendoSwitch นะคะในวันที่ 4 เมษายนนี้นะคะ ไม่นานแล้วนะคะ จริงๆแล้วเกมนี้มันมีมานานแล้วนะคะ ใน Steam ก็สามารถที่จะไปซื้อไปโหลดมาเล่นกันได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอบน Nintendo แต่ว่าถ้าใครอยากไปนอนเล่นบนเตียงก็รอ Nintendo เข้านะคะ เกม The Gap นะคะเป็นเกมแนวสืบสวนลึกลับนะคะ ผสมผสานกับการแก้ไขปริศนานะคะ ชวนลุ้นระทึกนะคะ ตัวเกมเนี่ยจะเล่าเรื่องราวแสนโหดร้ายของชายคนหนึ่งนะคะ ที่พยายามแก้ไขชีวิตของตัวเอง ด้วยการดำดิ่งสู่ห้วงลึกของความทรงจำนะคะทุกคน ตัวเอกนะคะ ชื่อโจชัวเฮสนะคะ เป็นนักประสาทวิทยาที่ต้องเผชิญกับโรคประหลาดทางพันธุกรรมนะคะ ที่พรากความทรงจำพรากตัวตนของคนในครอบครัวไปทีเล็กทีน้อยนะทุกคน เรื่องราวนะคะจะสะท้อนผ่านความทรงจำในช่วงที่ดีที่สุดและเลวร้ายที่สุดของครอบครัวโจชัวนะคะ ตัวโจชัวนะคะจะได้เข้าร่วมโครงการทดลองนะคะ เพื่อค้นหาแนวทางรักษาโรคกับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพยักษ์ใหญ่นะคะ อย่าง New Arsis แต่กลับต้องไปพัวพันกับเรื่องราวเบื้องหลังของบริษัทนะคะ ที่มันดำมืดซะจริงๆ โจชัวนะคะจะได้สำรวจสถานที่ที่แปลกตานะคะ แล้วก็ได้ค้นพบกับสิ่งของที่เป็นประตูสู่ความทรงจำนะคะ เพื่อคลี่คลายปมแห่งความทรงจำของเขาและครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเกมเนื้อเรื่องนะคะ จริงๆหนูเนี่ยสนใจหลายเกมมากนะคะ ที่จะมาใหม่ในเดือนเมษาเนี่ยแบบน่าเล่นแทบทุกเกมเลย แล้วเกม 10 อันดับนี้นะคะ คือ 10 อันดับเกมที่หนูอยากจะเล่นอยากจะซื้อมาเล่นดูนะคะ ทุกคนมันเป็น taste ของหนูนั่นเองนะคะ โอเค ไปที่อันดับที่ 2 ค่ะ No umbrellas allowed ไม่อนุญาตให้ใช้ร่ม เกม Nintendo เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่หนูสนใจมากๆเลย จริงๆอยากซื้อมาเล่นเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็นแนวที่หนูชอบนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่ได้สูญเสียความทรงจำนะคะ ในเมืองเอจิก เราจะได้รับบทเป็นคนคนนั้นนะคะ และเราจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณดาซี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านขายของเก่ามือสองที่มีชื่อว่าดาซี่ที่เปิดกิจการมายาวนานถึง 30 ปีนะทุกคนโหนานมาก เขาจะให้เรานะคะเป็นผู้ดูแลร้านและตั้งชื่อใหม่ให้ว่าบ๊อบนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราชื่ออะไร ทีนี้เมืองเอจิกเนี่ยมันดูแปลกๆนะคะ ผู้คนในเมืองเนี่ยดูแบบว่าจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่ ทุกคนดูแบบว่าเก็บซ่อนความรู้สึกไว้แบบงงมากนะคะ ทีนี้นะคะก็มาโฟกัสเรื่องงานนะคะ เราก็จะได้รับบทเป็นคนดูแลร้านใช่ไหมคะ ทีนี้ร้านที่ชื่อดาซี่นะคะ เราก็จะกลายเป็นคนที่ได้ดูแลร้านขายของ จะเป็นร้านแนวร้านขายของเก่านะคะ ที่คนในเมืองเนี่ยจะเอาของนะคะมาขายให้ร้านของเรา ซึ่งเวลาลูกค้าเอามาขายเนี่ยพวกเขาก็จะไม่บอกทุกอย่างหรอกที่เกี่ยวกับของของนั้น แบบว่าเอาของมือสองแบบว่า เขาก็จะไม่ค่อยบอกประวัติมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เราต้องเป็นคนหาประวัติของสิ่งของที่เขาเอามาขายเองนะคะ ซึ่งในเกมก็จะมีเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเราหาว่าไอ้สิ่งของเนี้ยมันเป็นของใครมาก่อน มันไปอยู่ที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็มันจะทำให้เราสามารถมั่นใจแล้วก็ต่อรองราคากับลูกค้าได้เองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอเนื้อเรื่องเกมนี้นะคะ ก็ดูจะ เทียบเคียงไปกับการดูแลร้านค้าดาซี่นะทุกคนก็น่าสนใจมากนะคะ เกมนี้นะคะจะมาในวันที่ 5 เมษายนนี้นะคะ แล้วก็จะมีใน Steam แล้วนะคะทุกคนจะมีใน PS4 PS5 ด้วยนะคะ แล้วก็ใน Xbox One นะคะ Xbox Series S Series S นะคะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะทุกคนไปติดตามกันนะคะ อันดับ 3 Life of Slime เกมนี้นะคะ หนูจะบอกว่าให้ทุกคนดูที่ภาพตัวอย่างเกมหนูเอามานะทุกคน จริงๆ หนูเนี่ยนะชอบเล่นเกม Simulator อยู่แล้วนะคะ และเกมนี้นะคะ เราจะได้รับบทเป็นสลามค่ะทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าชีวิตของสลามเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สิ่งมีชีวิต monster หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเรียกนะคะ เราจะมารับบทใช้ชีวิตเป็นน้องสลามคนนี้นะคะทุกคน ซึ่งสลามคนนี้นะคะเราจะได้รับบทน้องนะคะ น้องจะชื่อสลามี่นะคะ สลามี่เนี่ยต้องการที่จะค้นหาเส้นทางพิเศษในชีวิต แล้วก็สลามี่เนี่ยไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ และได้ไปที่อินทาวเพื่อค้นหาเส้นทางในชีวิตของตัวเอง แต่ยังไงก็ตามนะเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะคะ เราก็ไม่สามารถคาดได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเส้นทางนี้นะคะแหมปริศนาเยอะมากๆเลย ในอินทาวนะคะ เราจะได้พบกับตัวละครที่คล้ายๆกับสลามี่เยอะมากนะคะ มีหลาย character แตกต่างกันออกไป แต่ละตัวจะมีความปรารถนาแล้วก็เส้นทางอันยาวไกลที่เป็นของตัวเองนะทุกคน โอ้โห มีเรื่องราวของตัวเองนะคะ ในแต่ละสลามแต่ละคน แต่ละตัวแต่ละน้องนะคะ โอเค เกม Life of Slime นะคะ จะมาใน NintendoSwitch นะคะในวันที่ 5 เมษายน 2024 นี้นะคะ และจะมีให้เล่นแล้วนะใน Steam ก็ใน Steam ก็สามารถไปซื้อมาเล่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็ในเกมนี้นะจะมีใน PS4 PS5 แล้วก็ใน Android ด้วยนะคน มีใน Android ให้เล่นด้วยนะ เล่นในโทรศัพท์ได้นะคะ อันดับ 4 Moonglow bay เกมนี้นะคะ บอกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็ภาพสวยที่แบบเตะตาหนูนะคะ จริงๆ หนูเลือกมาแต่ละเกมก็อยากเล่นทุกเกมแหละค่ะ โอเค เกม Moonglow bay นะคะ เป็นเกมแนวสวมบทบาทแนวตกปลานะคะ เป็นแนวสบายๆ cozy cozy ผ่อนคลายนะคะ ในบรรยากาศแบบชนบทนะคะ เราจะได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ มีครอบครัวมีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะการตกปลา แล้วก็ฟื้นฟูชุมชนชายทะเลที่กำลังย่ำแย่ให้กลับมาเลิศสแมนแตนขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน เกมนี้นะคะจะมีทางเนื้อเรื่องชวนซึ้งนะคะ ตัวละครในเมืองเนี่ยจะมีแบบว่าเรื่องราวของเขานะคะ แล้วก็มีภารกิจให้เล่นสุดท้าทายมากๆเลยนะคะ ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นมือใหม่ที่มาหัดตกปลานะคะ แล้วก็ออกเรือไปหาปลานะคะทำอาหารจากปลาที่ตกมาได้นะคะ ขายสูตรอาหารอร่อยๆ เพื่อนำเงินมาอัปเกรดอุปกรณ์ อัปเกรดเรือ แล้วก็อัปเกรดร้านค้านะคะ อย่างที่เห็นนะคะทุกคน Moonglow Bay เนี่ยมีภาพกราฟิกที่ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ มีดนตรีเพราะๆนะคะ แล้วก็มีทั้งโหมดเล่นคนเดียวนะคะ แล้วก็โหมดที่เล่นกับเพื่อนได้ด้วย โคตรดีนะคะ ค้นหาสัตว์ทะเลกว่า 151 ชนิดเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาดในตำนานนะคะ แล้วก็ไขความลับของอ่าว Moonglow bay นะคะ ว้าว น่าสนุกมากๆเลย อันดับ 5 Loletta เกมนี้นะคะ เป็นแนว dark ๆแล้วนะคะ เหมือนอันดับที่ 1 เลยนะคะ ที่ชื่อเรื่อง The Gap นะคะ ตอนที่หนู search เกมนี้เนี่ยเขาให้ใส่วันเกิดเลยแปลว่ามันต้องแบบเป็นเนื้อหาที่sensitive น่าดูเลยนะคะ เกม Loletta นะคะ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะคะ และทึกขวัญแนวจิตวิทยาที่ทำให้ผู้เล่นนะคะ มีส่วนช่วยในการก่ออาชญากรรมของตัวเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวของ Loletta เนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่จัดการกับการทรยศการนอกใจของสามีนะคะ แล้วก็ทวงคืนสิทธิเสรีของเธอ ในช่วงที่สังคมนั้นไม่ค่อยจะเข้าข้างเธอสักเท่าไหร่นะคะ ในปี 1940 นั่นเองนะคะทุกคน เราจะได้เลือกบทสนทนานะคะ โต้ตอบกับสิ่งของ แล้วก็ตัดสินใจว่าโลเลต้าจะดำดิ่งสู่ความมืดมิดได้มากแค่ไหนนะคะวุ้ย dark dark น่าเล่นสุดๆเลย ไม่แน่หนูอาจจะได้เล่นเกมนี้นะ หนูอยากเล่นทุกเกมเลยอะอยู่ที่มีงบหรือเปล่า โอเค ไปอันดับต่อไปเลย อันดับที่6 Grounded เกมนี้นะคะ มีมานานมากแล้วนะคะ บน PC คนบางคนอาจจะได้ลองเล่นแล้วนะคะ เกมนี้เป็นเกมผจญภัยเอาตัวรอด Survivor นะคะ แต่ว่าอยู่ในขนาดเล็กจิ๋วนะคะทุกคน เกมนี้นะคะจะทำให้เราได้ออกสำรวจนะคะ สร้างที่พักเอาตัวรอดร่วมกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าจะเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นเนื้อเรื่องก็ได้นะคะ ตัวเกมนี้นะคะ เราจะกลายเป็นคนตัวเล็กนะคะ ที่อยู่ในสวนหลังบ้าน ซึ่งเราต้องหาคำตอบระหว่างที่เล่นไปด้วยนะคะ ว่าทำไมเราถึงตัวหดเล็กลง แล้วใครทำกับเราแบบนี้ และเราจะทำไงให้เราสามารถตัวใหญ่ขึ้นแล้วกลับบ้านได้นะทุกคน เกมนี้นะคะจะให้เราสามารถเล่นกับเพื่อนนะคะ ได้สูงสุด 3 คนก็คือ 4 คนนะคะ เล่นพร้อมกัน 4 คนได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแต่งตัวละครนะคะ มี skill อุปกรณ์ อาวุธนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าให้ customize ได้สุดๆเลยนะทุกคน น่าสนใจมากเกมนี้นะคะ ถ้าใครอยากเล่นบน Nintendo นะคะ ต้องรอแต่ใน Steam นะคะ จะเล่นได้แล้วนะคะ เกมนี้นะคะจะมีบน PS5 นะคะ แล้วก็ PS4 Nintendo นะคะ Xbox One Xbox Series XS นะคะ แล้วก็บน Steam นะทุกคน ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ อันดับ 7 Ready Steady Ship โอ้เกมนี้นะคะเป็นเกมแนวที่ทุกคนนะน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ เป็นเกมชิบหายขนส่งนะ <laughs> แต่เกมนี้อาจจะไม่ชิบหายมากนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นกับเพื่อนแค่ 2 คนนะคะ ก็คือจะเล่นเราใช่ไหมแล้วก็มีชวนเพื่อนขึ้นมาได้อีกคนนึงนะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบว่าแนวด่านๆนะคะที่ให้เราแก้ puzzle นะคะทำให้เราสามารถที่จะทำการขนส่งพัสดุนะคะ ได้ตามออเดอร์ที่เขาตั้งไว้นั่นเองนะทุกคน เกมนี้นะคะก็มีภาพที่น่ารักนะคะ แล้วก็ gameplay ที่น่าเล่นมากๆเลยนะจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันเล่นได้แค่2คนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเพราะว่าเกมแนวนี้นะคะ มันจะขายการแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ก็2คนก็โอเคแหละนะคะเกมนี้นะคะจะมาใน NintendoSwitch นะคะ วันที่ 16 เมษายนนะคะ แล้วก็ใน Steam เนี่ยจะเล่นได้ในวันที่ 19 เมษายนนะคะ แล้วก็จะมีใน PlayStation 5 นะคะ PlayStation 4 Xbox One Steam Xbox Series X Series S นะคะ ไปที่อันดับต่อไปเลยละกัน อันดับ 8 Tale of Kenzera ซาวเกมนี้หนูบอกได้เลยนะคะว่าภาพสวยมากๆนะคะหนูอยากรู้ว่าใน Nintendo เนี่ยมันจะภาพสวยได้ขนาดไหนนะคะเกมนี้นะคะเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแบบ single player นะคะนำเสนอเรื่องราวสุดจับใจเกี่ยวกับการค้นหาความหวังและความกล้าหาญนะคะ หลังพบการสูญเสียนะคะทุกคนค่ะ เราจะได้รับบทเป็นซาวนะคะซาวจะพาผู้เล่นนะคะ ไปผจญภัยในแดนมายาที่ชื่อว่าเคนเซย่านะคะซาวนะคะเป็นเด็กหนุ่มผู้สูญเสียพ่อนะคะ เขาได้ตัดสินใจทำสัญญากับเทพเจ้านะคะแห่งความตายเพื่อนำวิญญาณของพ่อกลับมานะคะ เราต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายนะคะ ต่อสู้กับวิญญาณร้าย และเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะทุกคน จริงๆ เกมนี้เนี่ยดูสวยงามมากๆนะคะ ภาพจะมีสไตล์ 2.5D นะคะ เต็มไปด้วยสีสันแล้วก็รายละเอียดนะคะ มีระบบต่อสู้นะคะ ที่ผสมผสานระหว่างการโจมตีระยะประชิดแล้วก็เวทมนต์นะทุกคนเกมนี้นะคะจะมาใน NintendoSwitch นะคะ ในวันที่ 23 เมษายนนี้นะคะ แล้วก็บน Steam ก็เป็นวันเดียวกันนะคะ ก็คือวันที่ 23 เมษายนนะคะ เกมนี้จะมีใน PlayStation 5 นะคะ แล้วก็ Nintendo Steam Xbox Series X แล้วก็ Series S นะทุกคน ไปติดตามกันได้นะคะ อันดับ 9 Insurmountable Insurmountable นะคะ เป็นเกมแนวผจญภัยแบบ roguelite นะคะ ที่มีระบบการตายแบบถาวรนะทุกคน โดยผู้เล่นจะต้องพยายามพิชิตเทือกเขามหึมานะคะ ด้วยสภาพแวดล้อมที่สร้างขึ้น โดยที่จะไม่มีการปีนครั้งที่2นะคะ ก็คือถ้าเราตายเราก็ต้องปีนขึ้นมาใหม่โดยที่สภาพแวดล้อมหรือว่ารูปแบบใหม่จะไม่เหมือนเดิมนะทุกคน เราต้องดูให้แน่ใจนะคะว่านักปีนเขาของเราจะเอาชีวิตรอดโดยการรักษาค่าสถานะต่างๆ ให้ไม่เข้าสู่ระบบวิกฤตนะคะ ภารกิจนี้ยังยากขึ้นด้วยระบบภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าบนเขาเนี่ยจะแบบเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็เมฆเยอะอะไรนะคะ เป็นสภาวะอากาศที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เราจะได้เลือกตัวละครจาก 3 ตัวนะคะ ที่มีทักษะเบื้องหลังที่แตกต่างกันนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มปีนเทือกเขากันเลยนะคะ ก็คือสรุปว่าเกมนี้เป็นเกมปีนเขาที่ตกลงมาตายแล้วตายเลยนะคะ เล่นใหม่นะคะทุกคน เกมนี้นะคะจะมาใน NintendoSwitch นะในวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะ ถ้าเป็น Steam นะคะจะเล่นได้แล้วนะคะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยจะมีบน NintendoSwitch นะคะแล้วก็ Steam นะคะ ถ้ามีอันอื่นด้วยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าหนูหาข้อมูลได้แค่นี้นะคะ ว่ามีแค่ Nintendo กับ Steam นะทุกคนอันดับ 10 Home Office Simulator เกมนี้นะทุกคนเกมแนว Simulator อีกแล้วนะคะ จริงๆ หนูอยากเล่นมากอีกแล้ว อยากเล่นทุกเกมเลยนะคะ เกม Home Office Simulator นะคะ จะพาเราไปสวมบทเป็นอายาเมะนะคะ สาวน้อยวัยทำงานที่ต้อง work from home นะทุกคนนะ <laughs> คือSimulator การทำงาน work from home นั่นเองนะทุกคนนะเล่นเกมยังไงให้เหมือนทำงานนะคะ เกมนี้นะคะจะเน้นความผ่อนคลายนะคะ cozy cozy นะคะ สบายใจไปกับบรรยากาศการทำงานสุดชิลนะคะทำงานยังไงให้ชิล เป้าหมายของเรานะคะ คือการช่วยอายาเมะโฟกัสกับงานนะคะ แล้วก็ดูแลเธอไม่ให้กลายเป็นคนขี้เกียจไปซะก่อนนะคะ จุดเด่นของเกมนี้นะคะ จะมีบรรยากาศที่น่ารักนะคะ ตัวเกมมีสไตล์การ์ตูนที่นุ่มนิ่มปุ่มปิ่มนะดนตรีประกอบฟังเพลินนะคะ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายตลอดการเล่นนะคะ เกมนี้จะมีเนื้อหาเบาๆนะคะ แบบว่า #cozycozy นะทุกคน เอาเป็นว่าเกมนี้นะคะ จะเป็นแนวแบบว่า Life Simulator ที่น่ารักน่ารักนะคะ เล่นเพลิน ช่วยเราผ่อนคลายไปกับบรรยากาศการทำงานที่บ้านนะ <laughs> work from home simulator ดูแลคนทำงานที่บ้านที่เราเล่นเกมอยู่ที่บ้าน โอเค เป็นงี้ไง เกมนี้นะคะจะมาใน Nintendo นะคะ ในวันที่ 25 เมษายนนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่อยากรอนะคะ ก็เล่นบน Steam ก่อนได้เลยนะทุกคนค่ะ Steam นี่สามารถซื้อมาเล่นได้แล้วนะคะทุกคน เกมนี้นะคะจะมีใน PS4 นะคะ ใน NintendoSwitch แล้วก็ใน Steam นะทุกคน โอเค หมดแล้ว 10 อันดับ <laughs> หายใจแป๊บ <laughs> โอเคทุกคนนะคะ ชอบหรือเปล่านะ ทุกคนอย่าลืมที่จะกด Subscribe ให้หนูนะคะ สักคนละ1ครั้งนะคะ กดครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้อง2ครั้ง ครั้งเดียวนะทุกคนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกดไลค์นะคะ แล้วกดแชร์นะคะ คอนเทนต์ของหนูนะคะ ไปให้คนที่ชอบแนวนี้นะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้หนูทีนะคะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบนะ เอ้ย พูดซ้ำไปซ้ำมา โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ